ค่ะ คลิปนี้มาดูกันค่ะ พี่หมอตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทาง เทพองค์พรักษ์ประจำตัวทุกท่าน แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรของทุกท่าน ที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ พี่หมอขออนุญาตเปิดดวงชะตาของทุกๆท่านนะคะ ที่ผ่านมาและแวะชมและแวะดูนี่จะเป็นดวงชะตาของคุณภายใน 3 วันนี้ มาดูกันว่าภายใน 3 วันนี้จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปสำหรับใครนะคะยังไม่ได้กดติดตามนะกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะจะได้เจอกับพี่หมอน้ำหวานในคลิปถัดไปด้วยนะ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วมาเริ่มกัน พี่หมอจะเปิดไพ่ให้3ใบนะ1 2 3พลังงานของไพ่บอกแบบนี้ค่ะว้าว7เหรียญคุณกำลังรอคอยเงินอยู่ไหม วางแผนลงทุนทำธุรกิจหรือทำอะไรพี่หมอเห็นว่าธุรกิจการงานการลงทุนของคุณกำลังไปได้ดี เห็นเงินเห็นกำไร เห็นตัวเงินเยอะมากๆธุรกิจการงานของคุณอันนี้จะสามารถทำให้คุณปลดหนี้ได้ด้วยนะคะ ไพ่ใบที่2ว้าวราชินีเหรียญไพ่เหรียญขึ้น ราชินีเหรียญแปลว่าดวงของคุณเนี่ยนะคะจะมีการเงินเข้ามาอยากแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินสำเร็จแล้วช่วงนี้บอกเลยว่าตั้งแต่3วันนี้หลังจากที่คุณมาเห็นคลิปนี้นะคะแปลว่าพลังงานการเงินของคุณกำลังดีมากๆคุณจะดวงดีเรื่องการเงินแล้วก็โชคดีเรื่องการเงินแล้วก็หยิบจับทำสิ่งใดในช่วงนี้มักจะสำเร็จเห็นเงินเห็นกำไรเห็นผลตอบรับที่ดีแล้วก็ดวงดีโชคดีดวงดีจากการลงทุนแล้วก็ดวงดีจาก เลขที่อยู่รอบๆตัวคุณด้วยอย่างเช่นวันเกิดปีเกิดอายุอย่างนี้ก็ให้โชคนะคะมาดูใบที่3อู้2เหรียญการเงินถ้าติดขัดมีปัญหาสิ่งใดอยู่การเงินของคุณจะหมุนเวียนแล้วก็ไปต่อได้คือดวงชะตาของคุณเนี่ยไพ่2เหรียญขึ้นแล้วไพ่ขึ้นเหรียญแบบนี้แปลว่า จะมีการเงินเข้ามาตลอด ไม่ขาดมือนะคะแต่คุณก็มีรายจ่ายที่เยอะใช้เงินเยอะ แล้วก็มีหนี้สินที่เยอะแต่คุณเองก็เป็นคนเก่งที่สามารถบริหารเรื่องการเงินได้ดีเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วไพ่เหรียญขึ้นมาถือว่าดีแล้วก็ว้าวมากๆนะคะก็ให้ทุกคนรับพลังงานนี้ไปนะคะให้การงานธุรกิจการลงทุนดีเห็นเงินเห็นกำไรก้อนโตแล้วก็มีหนี้มีสินให้ได้ปลดหนี้มีเรื่องราวดีๆทางการเงินเข้ามาสำหรับคุณนะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และให้คุณโชคดีและเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาค่ะ